ปังมากพระเอกคนนี้รับละคร2เรื่องจุกๆ ช่อง7มองเห็นฝีมือป้อนงานรัวๆ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2563 หนุ่มธันวาสุริยจักรได้ให้สัมภาษณ์ว่าตนเพิ่งจะจรดปากกาต่อสัญญากับต้นสังกัดไปสดๆร้อนๆ เป็นระยะเวลา 3 ปี ซึ่งจะหมดลงในปี 2566 ซึ่งก็ล่วงเลยมาแล้ว 2 ปี เธอก็ได้ฝากผลงานคุณภาพไว้ 2 เรื่อง หลงกลิ่นจันทร์และพริกกับเกลือ แฟนคลับต่างก็ลุ้นอย่างใจจดใจจ่อว่าพระเอกหนุ่มจะต่อสัญญาอีกหรือไม่ แต่ดูเหมือนว่าหนุ่มธันวาจะเป็นลูกรักเจ็ดสี เพราะมีข่าวลือมาว่ามีละครติดต่อไปถึง2เรื่อง 2 รสชาติ ค่ายคุณภาพต้องมาลุ้นกันอีกว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อยากเห็นหนุ่มธันวานั้นเล่นละครคู่กับอ้ำพัชราภาสักครั้ง คงจะสนุกน่าดู สำหรับธันวาเข้าสู่วงการบันเทิงไทยจากการชักจูงของสุภชัย เพราะสนใจสื่อโทรทัศน์ของประเทศไทย และต้องการเรียนและศึกษาวัฒนธรรมของไทย เมื่อมาอยู่ในไทยธันวาได้ศึกษาภาษาไทย โดยเฉพาะการออกเสียงรอเรือกับลอลิง รวมถึงการแสดงด้วย นอกจากนี้แล้วธันวาถือว่าเป็นเพื่อนสนิทของณเดชน์คุกิมิยะนักแสดงชาวไทย